ดีค่ะ หนูชื่อกุณดาศรีสุขค่ะ หนูจะมาท่อง ABC ค่ะ A A B B C C D D E E F F G G H H I I J J L L
K K K K
K K
L
L L N
M
M M
M M
N N
ค่ะ
O O
ค่ะ
P P
โอเคค่ะ
Q Q
โอเคค่ะ
R R S S T T U U V V W W X X Y Y Z Z
ขอบคุณค่ะยังคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะหนูชื่อกุณดาศรีสุขค่ะ ห้องอนุบาล2/1ห้องดอกบูตูน
ค่ะ วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
จะมาอ่านค่ะ
ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ขอไข่
สระอู
สระอู
อ่านว่า
อ่านว่า
ขออู
ขออูขู
ค่ะ ชอช้าง
ชอช้าง
สระอู
สระอู
อ่านว่า
อ่านว่า
ชออู
ชออู
ชูโอเคค่ะ
ชู
บอใบไม้
บอใบไม้
สระอู
สระอู
อ่านว่า บออู
บออูบู
ค่ะ ปอปลา
บอบา
สระอู
สระอู
อ่านว่า
อ่านว่า
ปออู
ปออูบู ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อกัญญาดาศรีสุขค่ะอยู่อนุบาล2/1ห้องดอกบาดูมาฟังกันเลยนะคะ1 2 3 4มี4ตัว1 2 3 4 5มี5ตัว1 2มี2ตัว1 2 3มี3ตัว1 2 3 4มี4ตัว1 2 3 4 5มี5ตัว1 2 3 4 5มี6ตัว6เก่งอยู่ชี้สิค่ะหนูชื่อกัญญาดาศรีสุขค่ะอยู่อนุบาล2/1ห้องดอกประตู วันนี้หนูจะมาท่อง A B C ค่ะ A ถึง Z มาฟังกันเลยนะคะมาฟังให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ A
A ant มด
A N มด
B
B ค้างคาว
B bat ค้างคาว
C cat แมว
C cat แมว D
D dog สุนัข D egg ไข่ F เป็นพัด G กันบืน
จ้ะ H hen แม่ไก่
เอชินแม่ไก่ไอน้ำแข็ง
I ไอน้ำแข็ง J
เจแจ็คเดือดน้ำ
K
เทชีลูกกุญแจ L 40 บาท L M ไม่ชูทุน
M N
N
เน็ต
X
เน็ตตาข่าย
นิตาคาย โอโตปูปู
O ox วัวตัวผู้ P
P P ทิกหมู P P ทราชินี L หนู
S
S
sun
ซัน
ดวงอาทิตย์
นวลติ๊ก
T
ที่คอของเล่น
U
ยูลูกบาล่ม
จ้ะ V
ปีรถตู้
V van รถตู้ W
จับปันดูเบวาวาน
O ปาวะ จ้า
Z
X
X
X เอ็กซเรย์ภาพถ่ายรังสี
เยติสดาดาพันสี
Y
Y
โยโย่
ยกโย ยกวิน
จ้ะ
แซซิมะมาลาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะชิเช่ ค่ะหนูชื่อกันดาศรีสุขค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเมย์ค่ะ
อยู่อนุบาลอะไรคะ
อยู่อนุบาล2ครับ1ห้องดอกบาตู วันนี้หนูจะมาท่องอ่านค่ะ
โอเคค่ะ
บอใบไม้
อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่า
บอ
บออูปู โดเด็ก
ดอ
ดอเด็ก
ดอ
ดอ
อู
อู ดู โดเด็กโดเด็ก
ออ่าง
ออ่าง
อ
คอ
ออู
โออูดู
อู
ดู
อันนี้ลูก
ยองู
ก็อะไรคะ งอ
งอ งู งู
โอเคค่ะ พอพานอ่านว่า
บอบาค่ะ
พอพานค่ะ
พอพาน
พอ
พออูคู
โอเคค่ะ ตัวอะไรคะนี่ รอเรือ
รอเรือ
รอ อู
รู
รู
นี่ไงรอเรือ
จ้านี่รอเรือ
รอรูเรือ
รออูรู
รอโอรู รอ
หอ
หอ อูหู
หออูหู
หออูหู
ตัวอะไรคะ
บอบา
ปอ
บออูปู
อืม
โชช้าง
อ่านว่า
อ่านว่า
ชอ
ชอ อูช
อู โอูเคค่ะ
เก่งเกียวที่เฉย ดีค่ะหนูชื่อกัญญาดาศรีสุขค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเมย์ค่ะอยู่อนุบาล2/1ห้องดอกปาตูวันนี้หนูจะมาท่องสัตว์เลี้ยงค่ะ งู 1 2 3 4มี4ตัว หอยภาพ1 2 3 4 5มี5ตัว วันนี้จะมานับปลาค่ะ1 2 3 4 5มี5ตัว
ค่ะ นับดีๆลูก ต่อไปอะไรคะ
งู
ปู
1 2 3มี3ตัว
ค่ะ ต่อไปอะไรคะ
เป็ด1 2 3 4มี4
ค่ะ
1มี1ตัว1 2 3มี3ตัว แก๊กกิ่วทีเชอร์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อกัญญาดาศรีสุขค่ะอยู่อนุบาล2ครับ1ห้องหนกประตู วันนี้หนูจะมาท่องสระอีค่ะมาฟังกันเลยนะคะดอ
ตอ
ดออีดี
ดอ
ดออีดี ทอถุง
ถออะไรคะ
ถอ
อี
อี
หี
ที
นี้
ยอยักษ์
ยอ ยอ
ยอ
อี
อีอี
อันนี้
บอมา
มอ
มอ
อี
อี
ม
มีี
นอหนู
นอหนูค่ะ นอ โน
อี
อีมี
มี อันนี้อะไรคะ
ปอปลาค่ะ
ปอ
บอ
อี
อี ปี
โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ
ออ่าง
ออี
อ อี
อ อี อี ต่อไปค่ะ ซอ โซ่
ซอโซ่เอาใหม่
ซอ
เอาใหม่ไหมค่ะหนูชื่อหญิงวิดาศรีสุขค่ะชื่อเล่นชื่อน้องมีค่ะอยู่อนุบาล2ครับ1ห้องดอกปะ ตัววันนี้หนูจะมาท่องสระ กะอี
ท่องภาษาอังกฤษ
ท่องภาษาอังกฤษค่ะมาฟังกันเลยนะคะ B แบคำครับ B A T B A T B A T
BAT อะไรคะ bat
Bat
ค้างคาว
Bat ค้างคาว
ต่อไป
C cat แมว C D S
CAT
C T C A T C A T S E
T
T S A T S A T
Hat
Hat
อะไรคะ
หมวก โบไม่ที่เฉยค่ะหนูชื่อหญิงกุณดาศรีสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมยค่ะ อยู่อนุบาล2ครับ1ห้องดอกประตูนวันนี้หนูมาท่อง22 ค่ะ
สระแอค่ะ บทที่ 10โอเค
มาฟังกันเลยนะคะ
บทที่12สระแอค่ะ
22สระแอค่ะ
เอาคำแรกค่ะ
อันดับแรก
เริ่มเลยลูก
ป
พอ
พอ เอ
แอ
แพ ปอ เอ แป คอควายคอ เอ แค งอ แง แง จอ เอ เจ กอ สระอา
กออะไรคะ
กอสระอา
กอสระก็กออา
กออากา พอ
แอ
เอ
แฟ
เฟ
กาอะไรคะ
สระ
กา
กา
แฟ
เว
ต่อไปลูก
มอ เอ แม่ไม่โท
ไม้เอก
ไม่เอกแม่
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ พอ
ทอเอเท
พอแอแพ
พอยแพ
ไม่โท
แ
แพ้ แพ้
แพ้ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
มอ เอ
วอ
วอไม่ทน
มอแอวอแมว
วอเวโอเมล
ต่อไปค่ะ
กอ
แอ
เพ
กอแอ
เป
กอแอวอแก้วไม่โท
ก แก้ว
โอเคค่ะ
ธรรมะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลาศรีสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแม็กค่ะ อยู่อนุบาล2ครับ1ห้องดอกบะโตนวันนี้เราจะมานับรูปภาพที่เมยเขียนอยู่โรงเรียน มาฟังกันเลยนะคะ 1. สกูตเตอร์ไฟฟ้า อันที่สองอันต่างแล้วก็มานับลูกบอล1 2มี2มานับตุ๊กตาสีพู1 2 3มี3ตัว มานับเป็ดสีเหลือง1 2 3 4มี4ตัว มานับลูกสีแดง1 2 3 4 5มี5นำมานับนาฬิกาสีพู1 2 3 4 5 6มี6มานับหมอน1 2 3 4 5 6 7เรามีแบก เรามานับ กันไกรตัด1 2 3 4 5 6 7 8มี8เรามานับดินสอ1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ตัวเรามานับ นี่ค่ะเรามือคือ มา เล่นกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10